สวัสดีครับ ดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีรับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้วันที่ 14 เดือน 8 พ.ศ. 2567 พาเพื่อนๆมาดูการซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC 60 ลูกค้าส่งมาจากอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เบื้องต้นลูกค้าไม่ได้แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัวปั๊ม แต่ลูกค้าเคยเอาเจ้าตัวปั๊มชาร์จมาให้ทางร้านได้ทำการเจียปรับระยะ แล้วก็ใส่เป็นโรเตอร์ DC 70 ปีนี้ลูกค้าส่งทั้งลูกมาให้ทางร้านเราได้ทำการเช็ครายละเอียด เบื้องต้นดูจากภายนอกเจอปัญหาแรกก็คือเสื้อของลูกค้าเกลียวหวานนะครับ ต้องทำการทำเกลียวใหม่ แล้วก็ปาดเสื้อใหม่ เพราะว่าลูกค้าน่าจะเอาไปซ่อมจากที่อื่น หรือว่าซ่อมเองใช้ค้อนตีเสื้อ เพราะว่าเสื้อนี่เป็นอลูมิเนียมค่อนข้างที่จะยุบง่าย ทำให้สุญญากาศภายในปั๊มไม่ได้ ต้องทำการปาดใหม่ แล้วก็ทำเกลียวใหม่นะครับ เบื้องต้น จากการสังเกตด้านนอก ส่วนด้านในก็เป็นไปตามที่คิดไว้ โรเตอร์ ปั๊มชาร์จ cylinder block piston แผ่นกั้นมอเตอร์ แผ่นกั้นลูกสูบ การใช้งานที่ยาวนานก็เป็นธรรมดาของเจ้าตัวปั๊มนะครับ ลูกค้าทำการรื้อแล้วก็น่าจะเช็ค น่าจะซ่อม wrapping มาพอสมควรแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็ทำการซ่อมตาม process ขั้นตอนการทำการซ่อมปั๊มของทางร้านนะครับ เจียปรับระยะทุกอย่างหน้าสัมผัสดึงให้กลับมาเหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นหลังจากที่เราทำการเช็คแล้วก็ทำการเจียปรับระยะเสร็จเรียบร้อย ปั๊มทุกลูกเราจะทำการเจียปรับระยะแล้วก็ไล่รายละเอียดทุกอย่างนะครับ หน้าสัมผัสให้กลับมาดึงกำลังปั๊มให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการประกอบ Assembly แล้วก็ส่งกลับให้ลูกค้า ปั๊มทุกลูกที่ออกไปเราจะมีรับประกันความแรงให้ทุกลูกนะครับ แล้วก็แนะนำให้ลูกค้าปฏิบัติก่อนที่จะนำปั๊มเข้าไปใช้งาน แนะนำให้เช็ครายละเอียดเกี่ยวกับอุปกรณ์ภายนอกนะครับ น้ำมันสายดูดสายเดน เพื่อป้องกันปั๊มเกิดปัญหาก่อนที่จะใช้งาน ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยลูกค้าทางขอนแก่นก็รอรับได้นะครับ จะส่งกลับไปวันนี้ช่วงบ่ายๆ พรุ่งนี้ก็ถึงช่างก็กำลังจัดการประกอบ Assembly เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าตัวปั๊มทุกรุ่นนะครับ ช่วงนี้ก็ถ้าเกิดเดินทางมาเองก็นัดหมายล่วงหน้า เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังเตรียมรถ ทางร้านเราก็มีคิวทำทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 60 70 95 ช่วงนี้ก็มีลูกค้าโทรนัดเช็ค ตารางแล้วก็นัดหมายล่วงหน้า ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยก็ packing เตรียมส่งกลับให้ลูกค้า เพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิป ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อเฟซ ไลน์ YouTube TikTok นะครับ เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าเดินทางมาเอง แนะนำนัดหมายล่วงหน้า ถ้าเกิดขนส่งนะครับ แนะนำขนส่งบริษัทแฟลชเอ็กเพรสนะครับ เพราะว่าแฟลชเอ็กเพรสอยู่ใกล้กับทางโกดังเรานะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ